ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับหนึ่งในยานพาหนะทางการทหารที่หายากและน่าจับตามองที่สุดในทศวรรษนี้ กับการกลับมาอีกครั้งของ MIM-72 Chaparral รุ่นปี 2026 แม้ว่าโดยทั่วไปเราจะเน้นรีวิวรถยนต์เชิงพาณิชย์ แต่วิดีโอนี้พิเศษกว่านั้นเพราะ Chaparral ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่มันคือระบบขับเคลื่อนติดอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจป้องกันภัยทางอากาศโดยเฉพาะ เดิมที MIM-72 Chaparral ถูกพัฒนาในช่วงสงครามเย็นโดยมีเป้าหมายหลักในการต่อต้านภัยคุกคามทางอากาศจากศัตรู แต่ในเวอร์ชันปี 2026 นี้มันได้รับการยกเครื่องใหม่หมดทั้งรูปลักษณ์เทคโนโลยีและขีดความสามารถที่เหนือกว่าเดิมหลายเท่า ทำให้กลายเป็นยานเกราะสายลุยที่พร้อมรับมือกับสนามรบยุคใหม่ เริ่มที่ภายนอกก่อนเลยครับโครงสร้างของ Chaparral ใหม่ยังคงรักษาระบบช่วงล่างแบบสายพาน Track Chassis ไว้เหมือนเดิมแต่รูปทรงภายนอกถูกปรับให้มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ชิ้นส่วนเกราะภายนอกทำจากวัสดุคอมโพสิตผสมกับแผ่นเหล็กปฏิกิริยา Reactive Armor ที่สามารถดูดซับแรงระเบิดระดับปานกลางได้ดีเยี่ยม พื้นผิวของตัวรถมีการเคลือบสารพิเศษที่ช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ทำให้เหมาะกับการใช้งานในภารกิจลับหรือการซุ่มโจมตี ตัวถังได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นมุมลาดเอียงที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสะท้อนกระสุน รวมถึงมีการติดตั้งชุดป้องกันเพิ่มเติมรอบๆตัวรถเช่นบังโคลนเกราะด้านข้างแผ่นกันแรงระเบิดใต้ท้องและระบบป้องกันไอพ่นจากเครื่องยนต์เพื่อไม่ให้ศัตรูจับตำแหน่งได้ง่าย ส่วนของภายในถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น แม้จะยังคงเป็นรถใช้งานทางทหารที่เน้นความทนทาน แต่ Chaparral 2026 ก็ใส่ใจในเรื่องความสะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งแบบรองรับแรงกระแทกสามารถปรับได้หลายระดับ ภายในมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ หน้าจอควบคุมแบบสัมผัสถูกติดตั้งไว้ตรงกลาง พร้อมปุ่มสั่งการทางยุทธวิธีทั้งหมดที่รวมอยู่ในคอนโซลหลัก นอกจากนี้ยังมีระบบกล้อง 360 องศาพร้อมอินฟราเรดและเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบตัวรถ ซึ่งช่วยให้ทหารสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มืดหรืออันตราย ในด้านสมรรถนะ Chaparral 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่แบบใหม่ ขนาด 12.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง 850 แรงม้า จับคู่กับระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติ 6 สปีด และระบบขับเคลื่อนสายพานแบบปรับแรงดึงอัตโนมัติ ทำให้สามารถวิ่งบนภูมิประเทศที่ขรุขระ หรือในทะเลทรายหนองน้ำและหิมะได้อย่างมั่นใจ ความเร็วสูงสุดของ Chaparral อยู่ที่ประมาณ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถสายพานติดอาวุธแบบนี้ ระยะการเดินทางเฉลี่ยต่อถังอยู่ที่ราว 600 กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกช่วยให้การขับขี่นิ่งแม้ในสภาพพื้นผิวที่รุนแรง ในส่วนของอาวุธปล่อย Chaparral ปี 2026 ได้รับการอัปเกรดให้รองรับขีปนาวุธนำวิถีแบบอินฟราเรดรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งมีระยะยิงไกลสุดถึง 15 กิโลเมตร พร้อมความแม่นยำสูงและระบบบล็อกเป้าหมายอัตโนมัติแบบ Heat Seeking ระบบการยิงสามารถทำงานได้ทั้งในโหมด manual และอัตโนมัติ โดยใช้เรดาร์ระยะกลางควบคุมการยิงแบบเรียลไทม์ แม้ว่ารถคันนี้จะไม่ได้วางจำหน่ายสำหรับบุคคลทั่วไป แต่มีการผลิตเพื่อกองทัพของบางประเทศพันธมิตรในยุโรปและเอเชีย โดยราคาต่อคันที่ประเมินไว้สำหรับ Chaparral 2026 อยู่ที่ประมาณ 14.5 ล้านดอลลาร์ หรือราว 530 ล้านบาทไทย ซึ่งครอบคลุมทั้งตัวรถระบบขับเคลื่อนระบบอาวุธ และระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด สรุปแล้ว MIM-72 Chaparral ปี 2026 คือการนำเทคโนโลยีเก่ากลับมาพัฒนาใหม่ให้กลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมกับสงครามยุคใหม่ ทั้งในด้านสมรรถนะความแม่นยำความปลอดภัยและการออกแบบถือว่าเป็นการฟื้นคืนชีพของตำนานที่น่าสนใจและน่าจับตามองมากที่สุดในวงการทหารปัจจุบัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรีวิวเจาะลึกเกี่ยวกับรถยนต์หายากและยานพาหนะทางการทหารรุ่นพิเศษอีกมากมาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ